Hello, it's me.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ผมทศจากเพจขี่ช้างช้อนหุ้นครับ ซึ่งคลิปนี้ผมได้รวบรวมเนื้อหาข่าวสาร มานำเสนอท่านผู้ชม พร้อมกับวิเคราะห์กราฟเทคนิคตามข่าว ที่ได้หยิบยกมาให้กับท่านผู้ชม ได้นำเอาไปศึกษาต่อเพื่อการลงทุน เพื่อเป็นแนวทางการศึกษากับผู้ที่สนใจ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพจและช่องของผมด้วยนะครับ และร่วมเป็นผู้สนับสนุนให้กันตลอดไปนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาถึง อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ อี พี นี้ก็รวบรวมมาด้วยกัน สาม ข่าวนะครับ ก็คือหุ้น PRAPAT นะครับ หุ้น K King Mins นะครับ แล้วก็หุ้น COLOR นะ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
Ready, go!
ข่าวแรกนะ ข่าวแรกเขาเป็นข่าวของ หุ้น PRAPAT นะครับ อัพกำลังการผลิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วอลุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อ demand ล้นนะครับ ข่าวนี้มาจากทันหุ้นนะครับ ขอบคุณทันหุ้นด้วยนะครับ PRAPAT นะครับ อัพกำลังการผลิตเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ volume น้ำยาฆ่าเชื้อ demand ล้น บิ๊กบอสนะครับ บิ๊กบอส PRAPAT เนี่ยลุกขยายกำลังการผลิตเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ หนึ่งพัน ตันต่อเดือนนะครับ หลังกลุ่ม อาลูกกลุ่มร้านอาหารเนี่ยป้อนออเดอร์ต่อเนื่อง ด้านนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็ไหลเข้ามาไทย ทำให้หนุนความต้องการการค่าน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับที่สูงขึ้น แล้วก็ มีการขยายฐานไปต่างแดนนะครับผม ด้านประธานเจ้าหน้าที่บริษัทนะครับ บริษัทพีรพัฒน์ผู้ประกอบธุรกิจผลิตและก็จำหน่ายน้ำยาซักรีด น้ำยาทำความสะอาด แล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อสำหรับภาคอุตสาหกรรม เขาเปิดเผยว่าในไตรมาสสองเนี่ยเป็น low season ด้าน ท่องเที่ยว แล้วก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ การท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยอาจชะลอตัว แล้วก็จะกลับไป peak ในไตรมาสที่สี่นะครับผม อย่างไรก็ตามนะ ถ้าบริษัทเนี่ยเขาคาดหวังแนวโน้มผลประกอบการในปี หกหก นะครับ ในไตรมาสที่สอง จะใกล้เคียงกับไตรมาสแรกเลยนะครับ ที่ผ่านมา แล้วก็ดีกว่าช่วงเดียวกัน ของปีก่อนนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น low season ก็ตาม เจาะด้านร้านอาหารนะครับบริษัทนะก็ไม่ได้พึ่งพาด้านท่องเที่ยวแต่อย่าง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 เดียวนะครับบริษัทในกลุ่ม PRAPAT เนี่ยได้ดำเนินธุรกิจจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องครัวในร้านอาหารปัจจุบันมีคำสั่งซื้อออเดอร์เข้ามาต่อเนื่องเลยล่าสุดบริษัทออกงานแสดงสินค้าในไทเฟก อนุกาเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ในงานแสดงสินค้าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่ใหญ่แล้วก็ครบวงจรที่สุดนะ แห่งเอเชียเลยอย่างไรก็ตามนะครับบริษัทมองว่าธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยคือรายได้หลักของไทยแล้วก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็จะเดินทางเข้าไทยอย่างต่อเนื่องเลยคาดว่าแนวโน้มความต้องการน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็น้ำยาทำความสะอาดในภาคอุตสาหกรรมนะครับก็จะเติบโตสูงขึ้นสอดคล้องไปด้วยนะครับลุยอัพกำลังการผลิตนะครับบริษัทวางแผนขยายกำลัง กำลังการผลิตโดยก่อสร้างโรงงานใหม่นะแบ่งเป็นสองเฟสด้วยกันก็คือเดินเครื่องเต็มประสิทธิภาพทั้งสองเฟสเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน ตันต่อเดือนนะครับ จากสิ้นปีก่อนอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ตันเท่านั้น นะ ด้านนายวีรพงษ์เนี่ยกล่าวต่อว่าบริษัทเนี่ยยังคงเป้ารายได้ปีนี้คาดว่าจะเติบโตมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ สาม เดือนแรกปีหกหกเนี่ยบริษัทมีรายได้รวมแล้วกว่า สองร้อยหกสิบเก้าจุดสองห้า ล้านบาทเพิ่มขึ้น หกสิบสองจุดสี่สี่ ล้านบาทหรือประมาณ สามสิบจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกำไรสุทธิ สิบสี่จุดแปดหก ล้านบาทเพิ่มขึ้น สิบสาม นะครับเพิ่มขึ้น สิบสามจุดสี่สี่ ล้านบาท หรือประมาณ เก้าร้อยสี่สิบหก จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็คาดผลประกอบการเนี่ยเติบโตในทุกไตรมาสเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีก่อนเนาะตามการฟื้นตัวการท่องเที่ยวแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยที่กลับมาดำเนินธุรกิจได้ นอกจากสินค้าในประเทศไทยเนี่ยบริษัทยังโฟกัสต่างประเทศอีกด้วยนะครับโดยเดินหน้า ขยายธุรกิจเนี่ยไปสู่ประเทศที่จดทะเบียนภายใต้ชื่อ ภูควัก โฮเทลซัพพลายจำกัดนะครับเพื่อขายผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกราฟนะครับ PRAPAT นะครับ PRAPAT นะครับจากงบที่เขาบอกว่าเติบโตเนี่ยประมาณ เก้าสิบ เก้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้แสดงว่ากราฟเนี่ย ถ้าดูตามนี้นะอาจจะต้องดีนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าช่วง ซีซั่นไตรมาสสองนะครับก็คือจะเป็นช่วง low เนาะกราฟอาจจะมีการย่อตัวลงมา อ่านี่ย่อตัวลงมาแต่ก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับสอดคล้องกับกำไรที่มีการออกมาในช่วง ไตรมาสแรกนั่นเอง นะกราฟขึ้นมาตั้งแต่พยสองสองแล้วนะ นะราคารับรู้ราคาปัจจุบันเนี่ยน่าจะรับรู้เรื่องผลประกอบการทำกำไรในช่วงไตรมาสแรกไปแล้วนะครับเมื่อพฤษภาคม แล้วก็พอมาช่วง ช่วงนี้นะครับก็จะ เข้าสู่ไตรมาสที่สองดังนั้นกราฟก็จะเป็นการย่อตัวแต่ดูแนวโน้มเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับ จะเป็นขาขึ้นอยู่ดังนั้นเนี่ยแนวรับเนี่ยเราก็จะให้กันอยู่ตามเส้น เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แนวรับนี้ โอเคน่าจะอยู่แนวรับนี้ก่อนนะครับ สองจุด สามหก นะครับ สองจุดสามหก บาท ราคา หลุดแนวนี้ได้แต่ต้องไม่ต่ำกว่าเส้นเส้น trend line นี้นะครับ นะ ต้องอย่าต่ำเส้น trend line นี้ก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งสอง นะครับผมมองว่าให้ที่ราคา สองจุดหนึ่งสอง นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกราฟก็คงไต่แล้วราคาเนี่ยน่าจะมาวัดกันอยู่แถวแถวแถวตรงนี้นะครับ นะ สองจุดหนึ่งสอง อาจจะมีช่วงระยะเวลานิดนึงนะครับเลยให้ราคาแนวรับที่ไม่ควรหลุดเลยก็คือ สองจุดหนึ่งสอง บาทนะครับ แนวต้านก็คงเป็นไฮเดิมไว้ก่อน สองจุดเจ็ดสอง เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมลองกราฟ กราฟฟิโบดูหน่อยนะครับ โอเคแนวนี้นะครับ สองจุดเจ็ดสอง แล้วก็ สองจุดเก้าแปด ดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราดูที่ สองจุดเจ็ดสอง กับ สองจุดเก้าแปด นะครับแนวต้านที่เราจะ ดูต่อไปนะครับผม แล้วก็แนวรับ อยู่ที่ สองจุดสามหก กับ สองจุดหนึ่งสอง ต้องไม่เกินนี้โอเคครับหุ้น PRAPAT ประมาณนี้นะครับ เป็นไปตามข่าวเนาะแนวโน้มของกราฟหุ้น PRAPAT ต่อมานะครับเป็นข่าวของหุ้น K นะเล็งปีนี้ turnaround นะครับมั่นใจรายได้เนี่ยเข้าเป้าแปดร้อยห้าสิบล้านนะครับจาก backlog ข่าวนี้มาจากหุ้น สมาร์ทนะครับ ขอบคุณหุ้นสมาร์ทด้วยนะครับ K เล็งปีนี้ turnaround นะครับ มั่นใจรายได้เข้าเป้า แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ จาก backlog นะครับ Kingman ซี เอ็ม ที ไอ นะครับ หรือ K เนี่ยเล็งปีนี้ turnaround จากการรับรู้งานในมือนะครับ ที่มีนัยยะส่งผลให้รายได้ปีนี้ น่าจะเป็นไปตามเป้าก็คือ แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ทั้งนี้เตรียมเทรด K ดับเบิลยู สอง นะครับ Warrant ดับเบิลยู สอง ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะครับ วันนี้อ่านวันที่ สาม ก็น่าจะเริ่มไปแล้วนะครับ คาดจะนำเงินที่ได้มาใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับโปรเจกต์ในปี หกเจ็ด พร้อมค่าจ่ายปันผลให้ผู้ถือหุ้นได้อย่างรวดเร็วในปีนี้ ผู้อำนวยการอาวุโสแล้วก็นักลงทุนสัมพันธ์บริษัท Kingman ซี เอ็ม ที ไอ นะครับ เขาเปิดเผยว่าบริษัทเนี่ยคาดว่าปี หกหก เนี่ยจะสามารถ turnaround จากงานในมือนะครับที่มีระยะสัมระยะเนี่ยปัจจุบันเนี่ยราวๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามห้า ล้านบาท เมื่อรวมกับไตรมาสที่หนึ่งนะครับปี หกหก เนี่ยก็รับรู้รายได้แล้วกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ทำให้สามารถเดินหน้าเข้าสู่เป้าหมายรายได้ปีนี้ที่ตั้งเอาไว้เนี่ย แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทเนี่ย เขามั่นใจอย่างมากว่าเป็นไปได้อย่างแน่นอน เพราะว่ายังเหลือเวลาอีก เจ็ดถึงแปด เดือนด้วยกันนะครับ สัดส่วนเป้าหมายรายได้ปีนี้จะแบ่งเป็นรายได้จากธุรกิจงานตกแต่งภายใน interior นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ธุรกิจงานแสดงสินค้านิทรรศการนะครับ หกร้อยแปดสิบ ล้านบาท แล้วก็ออกแบบตกแต่งนะครับ ยี่สิบ ล้านบาท ปัจจุบันเนี่ยได้มีการปิดสาขาที่เมียนมาแล้วก็กัมพูชาไปแล้ว แล้วก็สถานการณ์ แพร่ระบาดโควิดนะครับที่ส่งผลทำให้ต้องปิด บริษัทไปนะครับ รวมถึงการปรับลดสัดส่วนรายได้จากธุรกิจออกแบบตกแต่งลดลงเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสแรกปี หกหก สัดส่วนเนี่ยจะอยู่ราวๆ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยบริษัทเนี่ยจะหันมาเน้นสัดส่วนรายได้ จากธุรกิจงานแสดงสินค้านิทรรศการนะครับ แล้วก็ ในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยรายได้เนี่ยจะอยู่ประมาณ หกสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สัดส่วนงานแสดงนิทรรศการนะครับ ก็จะ มีสัดส่วนราวๆ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย แสดงว่าเป็น รายได้หลักจริงๆนะครับ นอกจากนี้บริษัทได้ออกใบสำคัญแสดงสิทธิที่จะซื้อหุ้นสามัญของบริษัท King Men ซี เอ็ม ที ไอ นะครับ จัดสรรให้ผู้ถือหุ้นในสัดส่วน หก หุ้นเดิมต่อหนึ่ง warrant โดยไม่คิดมูลค่า ซึ่งคาดว่าจะเข้าซื้อในตลาดทรัพย์เนี่ยในวันที่หนึ่งมิถุนายนปีหกหกนะครับ คาดว่าบริษัทเนี่ยจะสามารถจ่ายเงินปันผล ในปีหกเจ็ด หรือว่าอย่างเร็วเลยเนี่ยก็คือปีนี้นะครับผม โอเค ท่านอ่านจากข่าวนะครับ ก็ดูแล้วแนวโน้มเนี่ยแปดร้อยห้าสิบเนี่ยอาจจะเป็นการตั้งเป้าเอาไว้ ซึ่งจะถึงหรือไม่เดี๋ยวอันนี้เราต้องดูผลให้มันเกิดขึ้นจริงในช่วง ประกาศงบปลายปีนะครับ ส่วน ธุรกิจถ้าอ่านตามนี้นะครับ ก็ยังพึ่งสัดส่วนแสดงสินค้านิทรรศการนะครับ เป็นหลักเลย ตอนนี้ก็อาจจะมี งานแสดงที่ เริ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าประเทศเริ่มเปิดมากขึ้น แต่ว่าธุรกิจนะครับที่ เมียนมาแล้วก็กัมพูชาเนี่ยมีการปิดตัวลงไปนะครับ ปิดสาขาลงไปนะ ก็อาจจะส่งผลดีนะครับผม เพราะว่า ไม่ไม่ฝืนที่จะยอมเอาเงินไป ลงทุนที่ตรงนั้นนะครับผม ปิดตัวไปแล้วก็จะสามารถนำเงิน ที่ได้เนี่ยมาเป็นกำไรหลักๆนะครับผมจากธุรกิจในประเทศนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูหุ้นนะครับ หุ้น K นะ ถ้าดูตามข่าวเนี่ยก็น่าจะอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่ เพราะว่าเขาบอก turnaround นะครับ โอเคนะ เป็นไปตาม ข่าวนะครับ ก็คืออยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า turnaround นะ turnaround นี่ก็คือการย้อนกลับขึ้นมา แต่ดูแนวโน้มแล้วเป็นไงครับโมเมนตัมเนี่ยเหมือนว่าขา buy จะแผ่วลงมาแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มณตอนนี้ถ้าแนะนำก็อาจจะต้อง ชะลอไว้ก่อน นะครับ ก็คือยังไม่แนะนำให้เข้าซื้อเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากราฟเนี่ยยังวิ่งอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับ แนวโน้มแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตีเส้น trend line ก็จะเห็นนะครับว่าเส้น trend line วิ่งตามเส้นค่าเฉลี่ยด้วยนะครับ ดังนั้นน่ะแนวแนวต้านตรงนี้สำคัญมากนะครับ แนวต้านตรงตามตำแหน่งเส้น trend line นะครับ ตรงนี้ ไล่ลงไปเลยนะครับ ก็คือตามแนวเส้น trend line เลย ก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ กรอบค่อนข้างแคบนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเห็นเส้น trend line เนี่ยก็ให้ตี เส้นตรงนี้เป็น เป็นแนวต้านได้เลยนะครับ ราคากราฟเนี่ยถ้ามันเลยขึ้นมาแล้วโอกาสที่มันจะมาถึง หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยมีแน่นอน สมมุติว่ากราฟมันวิ่งมา ตายตายตายแล้วถ้ามันหลุดตรงนี้นะครับ โอกาสที่มันมา หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยเป้าแรกแน่นอนนะครับ เรามองว่าถึงแน่นอน แล้วมันจะขึ้นต่อเพื่อ turnaround ได้หรือไม่นี่ต้องดูจังหวะนี้นะครับ ก็คือเมื่อมันขึ้นมาแล้วมันจะวิ่งต่อได้หรือเปล่านะครับ มันต้องอย่างน้อยมันต้องเกิน หนึ่งจุดสองห้า ก่อนนะครับ เกิน หนึ่งจุดสองห้า มายืนมาทำฐาน นะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับ อันนี้ถึงจะ turnaround อย่างโดยสมบูรณ์นะครับ turnaround แบบเนี้ยยังมองว่าเป็นขาขาลงอยู่นะครับ ผมยังมองว่าเป็นขาลงอยู่เนาะยังไต่ลงอย่างนี้อาจจะมีแนวโน้มที่จะหลุด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นคำแนะนำของผมก็คือควรรอดูนะครับสำหรับหุ้น Kingsmen นะครับ โอเค หุ้น Kingsmen ก็มีประมาณเท่านี้ ต่อมานะครับเป็นหุ้นตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ หุ้นตัวที่สามก็คือ COLOR นะครับเขาพาดหัวไว้ว่าปักหมุดรายได้ปีนี้โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ COLOR เชื่อมั่นปีนี้ยังคงเห็นการเติบโตรายได้ปีนี้เติบโตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าที่วางไว้แน่นอน โดยธุรกิจพลังงานทดแทน แล้วก็ธุรกิจสร้างรายได้หลักในปีนี้ปัจจุบันเนี่ยมี backlog เนี่ยในส่วนธุรกิจพลังงานทดแทนเนี่ยอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านบาท ตั้งเป้าเพิ่มเป็นมูลค่า สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ล้านบาทได้ภายในสิ้นปีนี้นะจากการเข้าประมูลงานภาครัฐและก็เอกชน สนับสนุนการเติบโตนอกจากอนุมัติจ่ายปันผลในอัตรา ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทต่อหุ้น รับเงินในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ก็อาจจะมีการจ่ายมาแล้วนะครับ เมื่อเดือนพฤษภา เดี๋ยวเราไปดูข่าวด้านในกันนะครับ
คั่นเวลาสักครู่นะครับเมื่อชมคลิปดีๆจากเราไปแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กระทืบปุ่มติดตามให้กันก่อนนะครับขอบใจหลายๆครับ
ข่าวด้านในนี่ผมเอามาจาก Share to Trade นะครับผมขอบคุณ Share to Trade ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อข่าวประมาณที่ผมอ่านเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือ ด้านคุณพิรพันธ์จิวะพรทิพย์นะครับกรรมการผู้จัดการเนี่ยพร้อมด้วยคุณกนิกาบุญรอดนะผู้จัดการฝ่ายขายบัญชีการเงินบริษัทสาลี COLOR จำกัดมหาชนหรือว่า COLOR นั่นเองถ่ายภาพร่วมกันหลังจากนำเสนอข้อมูลในงานบริษัทจดทะเบียนพบผู้ลงทุน Opportunity Day ประจำไตรมาสแรกปี หกหก โดยระบุว่าเชื่อมั่นว่าปีนี้ยังคงเห็นการเติบโตแล้วก็สร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับผู้ถือหุ้นได้ปีนี้เขาคาดหวังไว้ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ มั่นใจมากด้วยนะครับว่าจะทำได้โดยธุรกิจพลังงานทดแทนนะจะเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้หลักในปีนี้ ปัจจุบันมีงานในมือรอรับเนี่ยอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านบาทตั้งเป้านะครับเขากะว่าจะเพิ่มมาเป็น สี่ร้อย ล้านบาทในสิ้นปี จากการเข้าประมูลงานในภาครัฐและก็เอกชนนะครับ โอเคพร้อมกับจ่ายปันผลหุ้นประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทต่อหุ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู COLOR นะครับ แนวรับนี่ค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะถ้าถ้าใครเริ่มดูไปแล้วนะจะเห็นชัดเจนเลยนะว่าอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า เนาะแล้วแนวต้านเป็นไงครับ หลุดไหมไม่หลุดนะครับวิ่งแค่มาชนแล้วพลิกตัวกลับ แต่มีการเปิดแกบขาขึ้นดังนั้นการวิ่งแบบนี้ โอกาสที่ คือคือถ้ากราฟนะครับมีการลงมาจนถึงเส้นแนวรับได้เมื่อไหร่ นะแสดงว่าขาขึ้นเนี่ยเสียทรงนะครับขาขึ้นนี่เสียทรงเลยนะเพราะว่าเมื่อเปิดแกบไปแล้วเนี่ย ทางที่ดีเนี่ยไม่ควรที่จะเกินนี้นะครับราคานะไม่ควรที่จะเกินนี้แต่ผมมองว่าหัวมันปักลงมาแล้วดังนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะหลุดลงมาที่แนวรับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เนี่ยมีโอกาสมากกว่าที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับ แต่ก็ สันนิษฐานไว้ว่าอาจจะทำเป็น double bottom ก็ได้แล้วก็ค่อยไต่ขึ้นไปนะครับ แต่ดูแนวโน้มนะตอนนี้นะผมว่าขาลงค่อนข้างชัดเจนกว่าขาขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน ทลายแก็บลงมาแล้ว ไม่ควรไม่ควร หนึ่งจุดห้าเจ็ด ไม่ควรเกินเลยแต่ตอนนี้มัน หนึ่งจุดห้าหก ใกล้เคียงเนาะดังนั้นเนี่ยเอ่อยังผมมองว่าอ่ะยังมี เขาเรียกว่า กำลังใจเชียร์นะครับสำหรับใครที่ สนใจหุ้นตัวนี้อยู่เนาะให้มันให้มัน มีแท่ง มีแท่งแท่งเขียวสักแท่งหนึ่งนะครับเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าแล้วก็ไต่ขึ้นไปต่อนะก็อาจจะพอเป็นมองเป็น จุดจุดพลิกตัวกลับขึ้นไปได้นะครับผมแต่ณตอนนี้นะถ้าเป็นผมแนะนำนะครับก็คือราคามันหลุด หนึ่งจุดห้าเจ็ด มาแล้วให้รอดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันกลับขึ้นไปได้เหนือ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แล้วไต่ขึ้นไปได้ต่อเนี่ยจุดนี้จะเป็นจุดซื้อที่ค่อนข้างได้เปรียบนะครับบอกไว้เลย นะดังนั้นหุ้นตัวนี้ควร เฝ้าสังเกตอย่างใกล้ชิดนะครับใครที่สนใจหุ้นตัวนี้นะครับ หรือถ้ามีการดูคลิปนี้แล้ว เ, เห็นการอัปเดตของกราฟยังไง นะครับไม่ลืมที่จะเข้ามาทักทายเข้ามา บอกกระซิบ นะครับว่า ให้ลองดูหุ้น COLOR ใหม่นะครับผม ผมก็จะมาทำการอัปเดตให้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อ คนอื่นๆด้วยนะครับ ไซด์เวย์มานานมากนะครับดูจากแนวโน้มเนี่ยมีการสะสมหุ้น อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าแนวรับเนี่ยตรงนี้แนวรับค่อนข้างแข็งแกร่ง นะครับก็ยังมองว่าเออราคาเนี่ยอาจจะยังมีการสะสมมาได้เรื่อยๆนะการซื้อแถวๆเนี่ย ราคาไม่น่าเกลียดเลยนะครับหรือถ้าได้ราคา หนึ่งจุดห้า ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีเลยนะครับถือว่าเป็นราคาที่ดีเลยแต่ในเมื่อมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวให้เราลองดูอย่างใกล้ชิดอย่างที่บอกไปเลยนะครับ โอเคสำหรับ COLOR ก็มีประมาณเท่านี้อ้อแนวต้านนะครับแนวต้าน แนวต้านนี่ ที่จริงถ้ามันเกินเส้นค่าเฉลี่ยมันนะเดี๋ยวผมลบฟิโบนะ ที่จริงถ้ามันเกินเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมาแล้วนะครับแนวต้านเนี่ยเราเราก็มองว่า ให้มันไปยันจนกระทั่งหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเลยนะ ก็จะประมาณนี้ โอ้ประมาณแนวต้านเดิมนะครับ ประมาณนี้แหละนะก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วค่อยมองระยะกรอบถัดไปต่อ โอเคก็ยังพอมีแก็บบ้างนะครับ อ่ะ โอเคสำหรับหุ้น COLOR แล้วก็เป็น หุ้นตัวสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับก็ใครที่ ฟังมาจนถึงท้ายคลิปแล้วก็อย่าลืมนะครับกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามขี่ช้างช้อนหุ้นของเราด้วยนะครับเพื่อรับรู้ข่าวสารดีๆอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับเพราะผมจะทำต่อไปเรื่อยๆ เนาะ ตราบใดที่ยังมีลมยังมีแรงหายใจอยู่ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็น ประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วก็ยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนำคลิปและความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อด้วยนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับท่านผู้ชมควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับจะจบคลิปแล้วนะครับ ว่าแต่กดไลค์กดติดตามกันหรือยังครับระวังจะพลาดความรู้ดีๆจากเรานะครับ ขอบคุณครับ